มากับไก่กำคนเสพโลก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 
มุมนี้ใช่ไหม
อ่าต้องมุมนี้ จุดนี้คือจุดสูงสุดนะครับ นี่เลย สติ๊กเกอร์แล้วปะปะกามมาถึงแล้ว เย้ สวัสดีครับ ไงครับ
มาครับมา
เย็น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  ตอนลงอาจจะวูบๆนะครับ ลงอาจจะวูบๆสูดหายใจลึกๆค่อยๆปล่อย ช้าๆค่อยๆปล่อยนะครับ เรากำลังลงเขา แต่ก่อนเส้นทางตลอดเส้นทางเป็นแบบนี้แหละครับ ตอนที่ผมมาเมื่อสี่ปีที่แล้ว นี่ถือว่าเราโชคดีมาก ตอนนี้เราอยู่ด่าน checkpoint นะครับ อีกหนึ่งที่นะครับ ตั้งแต่ออกจากเมืองเลมาเราโดนไปหนึ่งด่านสองด่าน นี่ด่านที่สามครับผม นะครับ จะเข้าสู่นูบ้าเป็นด่านที่สามครับผม เดินทางต่อไปนูบ้าครับ ศาลเจ้าวัดฮินดูครับ ว่าไงลูก วันนี้เรากำลังพาคณะของเราไปขี่อูฐนะครับ กำลังเดินตามกันมานะครับช่วงยามเย็นบรรยากาศดีๆนะครับ ไป สมัยก่อนท้องใสเคยเป็นกองคาราวานมาก่อนครับ ชาตินี้เราถึงได้กลับมาขี่อูฐที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะครับผม ที่นี่จะมีทะเลทรายอยู่นะครับทะเลทรายเล็กๆระหว่างหุบเขานะครับแล้วก็มีอูฐที่หลงมาตั้งแต่สมัยเส้นทางการค้าโบราณนะครับผม ยุคที่เส้นทางสายไหมเฟื่องฟูนะครับ แล้วก็ สิ่งที่ใช้ขนส่งขนของในสมัยนั้นก็คืออูฐนั่นเองครับซึ่งมีความอดทนแล้วอูฐก็มาตกอยู่ที่นี่ เป็นอูฐสองโหนกนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เราก็มาซื้อตั๋วขึ้นอูฐที่นี่นะครับสิบห้านาทีก็สามร้อยห้าสิบรูปีครับผมคุ้มค่าคุ้มราคามากๆครับเดี๋ยวเราพาคณะเราไปนั่งอูฐกันครับผม ตามมาเลยครับ นี่นะครับผม สิบห้านาทีครับกำลังดีถ้าจะขี่เป็นปีต้องเป็นพ่อค้านะครับ ไปคณะเราครับผม ไปขี่อูฐ
พี่พี่ช่วยถ่ายมาถ่ายถ่ายด้วยกันไป
นี่คืออูฐนะครับอืม อูฐกลับมาแล้ว ว้าว ตาหวานเชียว เป็นไงบ้างตัวเองไม่เจอกันนานสบายดีไหมหลายปีแล้วไม่ได้มา สบายดีเนาะโอ้โหอยู่กัน ตะมุตะมิน่ารักเชียว อูฐที่นูบาวาเล่นะครับ ไปเดินกันมาแล้วครับอูฐจะเดินเป็นระเบียบนะครับจะมีคนจูงไม่มีคนนะครับ สวยงามมากนะครับ อันนี้เด็กๆครับลูกนี่ลูกอูฐนะครับ อันนี้ลูกอูฐโอ้โห โอ้โหมาแล้วมาแล้ว นะ นี่ครับคนอินเดียก็มาขี่กันเยอะนะครับ ที่นี่นูบาวาเล่ครับ สวยงามครับผม วันนี้เราอยู่กลางดงอูฐนะครับ อูฐเยอะมากเดี๋ยวผมจะเรียกลูกค้ามาก่อน <laughs> คณะผมไม่รู้อยู่ไหนละผมกำลังตื่นตาตื่นใจกับลูกอูฐสองตัว
আমরা এই
นะครับผม
সব অপেক্ষায় আছে,
นะเราจะมีอูฐมา
রাইডার যখন আসবে তখন
นี่นะครับอันนี้คืออูฐที่จะไปกับเรานะครับ อูฐที่จะไปกับเรา โอ้ย
Yes, sir.
โอเคนะเทนเบอร์โอเค เดี๋ยวไปเรียกคณะก่อนนะครับ
দুটো
คณะเราสิบตัวนี้ขึ้นเลย ขึ้นเลยครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเลือกราชรถได้เลยครับ เอาเลยตัวใหญ่ นี่เลยครับขึ้นเลย คณะเราขึ้นเลยจ้า ขึ้นเลยครับมา เอ้นี่คณะเรานะครับ ขึ้นเลยครับขึ้นเลย อ่าโอเคครับท่านพี่มา โอเค ขึ้นเลยครับพี่โก้ เอาขึ้นเลยขึ้นเลยตัวไหนก็ได้สิบตัว อ่า โอเค we will go now ขึ้นเลย ครับเชือกนั่นแหละครับจับไว้เวลาเขาลุกนะครับจับให้แน่นนะครับ เวลาที่เขาลุกเขาจะลุกแบบ เราโยกไปตาเอ็น เอ็นหน่อยนะครับจับเชือกให้มั่นนะครับทรงตัวให้ดีนะครับผม <laughs> นะครับนี่ โอเคเตรียมตัวมาดามระวังด้วยอ่าระวังจับเชือกไว้มาดามจับเชือกไว้อ่า นะครับที่นูบาวาเล่โอเค
โอเค
โอเค already done เราพร้อมพร้อมไหมครับเตรียมตัวจับจับพี่พองพันธ์จับเชือก โอ้ พี่พองพันธ์จับเชือกไว้โอเค อ้าว ไม่ขึ้นเหรอลุกไม่ขึ้นแน่เลย <laughs> สงสัยมันลุกไม่ขึ้นนะครับผมสงสัยอูฐลุกไม่ขึ้น <laughs> เออเออว่าไงอ๋อมาเช็ดตัวเช็ดตัวน่ารักมาก ข้างหลังผมเป็นไงครับ นี่
ไกด์ไกด์ไกด์
นี่ เป็นไงครับด้านนอน
ยอดค่ะ
อะไรพี่บุญเจริญพี่พิสุทธิ์เป็นไงครับ
ยอดค่ะ
พี่โก้
เยี่ยม
เราขี่ครบทุกอย่างไก่กำพาเที่ยว
สุด
ไก่กำคนเสพโลกพามาตะลุยโลกแล้วไปแล้วครับ ไปแล้วข้างหลังเป็นไงครับ โอ้ย นะครับนี่ ลุงที่ไปกับเรายิ้มเลยลุงบอกลุงจูงคนเดียวเลยลุงคนเดียวเลยลุงบอกอ่า นี่ครับ เป็นไงครับขี่ขี่อูฐรู้สึกยังไงบ้างครับคุณพองพันธ์ขี่อูฐรู้สึกยังไงบ้างครับ
ผ่องพัน
ก็
สบายกว่าม้าอ่ะ
ดีค่ะรู้สึกว่าไม่
แล้ว ไม่อันตราย
ไม่อันตราย
แล้วขี่ม้าเป็นไงขี่ม้า
จะต้องเก่งๆหน่อย
เสียวเสียว เสียวเสียว
แต่ว่าตกนี่เก่งกว่าตกม้า
<laughs> เออ ใช่ไหมพี่สุเทพขี่อูฐเป็นไงครับ
ขี่อูฐสบายกว่าครับ
เย
ก็มันตัว
ขี่ม้า
้
ใหญ่กว่าม้าค่ะ
มันเลียบเหว
ขี่ ขี่
นี่มันอยู่ในทะเลทราย
ขี่ม้ามันพาไปเลียบเหวใช่ไหมครับโอ้ยอ่าพี่ติ๋มเป็นไงครับขี่
พาไปเลียบเหวเฉย
สนุกนางนุ่มนุ่มก้น
อูฐ อ่า นุ่มก้นขี่ม้าล่ะ
ไม่กระเด้งกระเด้งขี่ม้าเหรอกระเด้งกระเด้งกระเด้ง
ขี่ม้า คือขี่ม้าเนี่ยขี่ม้าเป็นมอเตอร์ไซค์วินครับเอ่อหรือว่าเป็นรถอีแต๊กแต่ว่าขี่อูฐนี่คือเฟอร์รารี่นะครับเฟอร์รารี่อืม่
ใช่นุ ม แต่ขากลางเยอะกว่า
แต่เวลาเราจะอูฐแล้วระวังขาทางนะครับ
เนี่ย
What's your name? มามาดำจัน
มามาคำจัน
มาม่าคำจันนะฮะอ้าวสรุปแล้วเป็นมาม่าคำจันไปแล้วนะครับคุณลุงเรานะครับคุณลุงดูแลอูฐสิบตัวนะครับสิบสองตัวรวมกับอินเดียที่ตามหลังเรามาด้วยเก่งมากเลยครับผมสุดยอดนะครับนี่
อ่า เนี่ย
ดูวิวสิครับวิวนี่คือ มันหาไม่ได้แล้วครับถ้าคุณไม่ยอมมาก็ไม่รู้จะว่ายังไง
ไม่ยอมมา ไม่ยอมมาเป็นหนูทดลองให้ไกด์กัน
เออไม่ยอมเป็นมาเป็นหนูทดลองให้คำจันนะครับเออ ยังไงลูก ลูกไม่ต้องตกใจนะ ค่อยๆเดินลูก
ค่อยๆเดินค่ะป้าติ๋มเข้ากล้องตลอดเลยค่ะอยู่ใกล้กัน
อืม มา
รู้สึกว่า ดอกมันนิ่มเนียน
อาหารมันเยอะครับอาหารเยอะไม่ไม่ต้องเก็บไว้
ดอกมันล่อมา
ใช่ โหนกล้มเลยได้ครับ เอาข้างหลัง
เย
คุณพิพั
้
ฒน์ เป็นไงครับ อ๋อเอาเรามีแขกอินเดียมาด้วยนะแสดงว่าอดีตชาติเขาเคยร่วมกองคาราวานกับเราครับ
โอ้
เออ ใช่คาราวาน
แสดงว่าเขาผ่านไปแถวเอเชียบ้านเราเด็ก
แน่นอนไปซื้อปลาร้าแน่เลยครับเนี่ย ดูตาหวานหน่อย ตาหวาน
ข้างหน้าเป็นกองทัพ
ใช่ครับผม
ข้างหน้า
ที่นี่อุดไม่
แสดงว่าวันนี้เขาต้องได้หลายรอบ
ครับเขาเดินไม่ไกล
เพราะว่า รอบสิบห้านาที
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วถ้าเราเข้าโรงแรมก่อนกลับมามันอาจจะมืด
มันมืดเกินไปครับแสงไม่สวยครับ
ช่างกะเวลาได้ถูกต้องจริง
นะ ผมกะเวลานะครับพอดีโชคดีเราไม่เจอรถทหารครับ <laughs> เรามีโชคครับผมถ้าเจอรถทหารแล้วโอ้การเดินทางเลย
สมูทตี้
อันนี้ส่งสมูทตี้ ข้างหน้าเราก็อีกคาราวานหนึ่งนะครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับผมยามเย็นผมว่าแค่นี้ก็มีความสุขสุดๆแล้วนะครับ
เออมันดีตรง
สุด
จริง
แดดร่มลมตกพอดี
จริงจริงๆนะครับแดดร่มลมตกไม่ร้อน
แดดร่มลมตกพอดีพอดีก็บอกเปียกนะแม่
เออใช่ ก่อนคุยแล้วสงสัยเธออะสมัยก่อนเป็น
ติ๋ม ค่ะ
เรียงกันมาเลยอะ เป็นไง โอเคครับ
เอ้ามาเที่ยวต้องมากับใคร ไกด์กำเป็นอะไร
โอนเซฟโลก
โอ้โห
สุดยอดจริงๆครับเพราะว่าเราขึ้นมาสุดยอดเขาจริงๆครับระดับความสูงโอ้โหหลายพันเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ อ่าข้างหน้าเรามีความสูงมากแต่ข้างหลังกินฝุ่นไปสามกิโลแล้วครับ <laughs> ฉะนั้นการนั่งอูฐพยายามนั่งคันตัวนั้นหน้านะ
ไม่ทราบเจ้าค่ะไม่ทราบเจ้าค่ะ
ไม่มีใครรู้ว่าคันไหนเพราะเราไม่ได้บอกไว้ฉะนั้นแล้วแล้วแต่ดวงนะครับแล้วแต่ดวง
จริงเราขึ้นทีหลัง
เออเราขึ้นทีหลังด้วยนะครับเราขึ้นทีหลังด้วยข้างหลังฝุ่นตลบเลยครับโอ้โห เมฆหมอกเมฆหมอกครับโอ้โห
ตะคอสเลย
โอ้โห เสียงไพเราะมาก ใช่ครับ เอ๊ โนนเน็ตได้อูดข้างหลังด้วยอ้าวพี่พองปานพี่บุญเจริญพี่วิสุทธ์เอาพี่พี่โก้หายไป ฉากนี้สวยมากครับนี่ อ่าเจโลเจโล กลุ่มเราก็ใกล้จะถึงจุดหมายปลายทางแล้วนะครับนั่งอู่ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับ เฮ้ยเฮ้ย คนจูงก็น่ารักนะครับคนจูงก็น่ารักคุณลุงดูแลคณะเราเป็นอย่างดีนะครับนี่คณะเรามีสิบท่านแต่พอดีมีอินเดียมาด้วยสองท่านเป็นสิบสองตัวนะครับกองคาราวานนี้นะครับ น่ารักมากนะครับผม ตูดเริ่มระบมแล้วครับ <laughs> ทีแรกก็สดชื่นอยู่ครับตอนนี้เริ่มเฉาๆยังไงไม่รู้
ถ้าเข้าห้องน้ำนี่จะถ่าย
<laughs> นึกนึกเห็นภาพเลยครับเข้าห้องน้ำนั่งสบายต้องเป็นส้วมซึมด้วยนะ <laughs> ชักโครกไม่ถนัดแล้วตอนนี้ <laughs> นะครับคณะเรา โอ้โห สุดยอดมากครับ สุดยอดจริงๆผ่านครับผ่านทั้งม้าทั้งอูฐครับมากันเยอะเลย สวย
เนี่ยตัวนี้หวาน
หวานมาก
นี่เป็นสายตามัน close up ตาม
ครับนั่งอูฐ
สุดยอด
เห็นไหมครับ
ไกด์ไกด์อะไรนะ
ไกด์กาม
คนอะไรนะ
คนเสพโลกครับ เอาอูฐหนีบใครแล้วทีนี้
เสียงใครร้องอ่ะ
เสียงใครร้องไม่รู้ครับไม่รู้ใครไปบีบไข่อูฐครับผมสปอต
วิดีโอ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 
ดูบ้านนะครับ
วิดีโอ
ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
ชิงชงโจ โอเค
โอเค
โอเคबढ़िया बढ़िया
ข้าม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 
Take Ready?
อ่าวิดีโอ ready bye bye หน่อยครับ พี่ติ๋มครับ bye bye หน่อยแล้วไล่มา
Video, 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 video.
เย้
This one.
thank you ครับ มากับไกด์กรรมคนเสพโลก โลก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  อ่าโอเค That's right, that's right. Okay.